สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC อีกเช่นเดิม เช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า มื้อนี้ไปส่งของเคลียร์ของส่งให้คุณพ่อคุณแม่ ครบทุกบ้านแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม ผู้ใดยังอยากสนใจอยากจะสั่งจองตะกรุด เกลือมงคล นวดค้าขาย นวดผัวฝรั่ง หรือว่าน้องแมว น้องแมวนี่คุณพี่ FC เอาไปแล้วนะจ๊ะ เอาไปแล้วน้องแมวอันใหญ่นะคะ คุณพี่เอาไปแล้วอันนึงเนาะ นี่ในกระแพกกองให้แบบนี้ ทีนี้ก็เหลืออยู่เนาะ นี่น้องแมวนะคะ เหลืออยู่อันนึงนะจ๊ะ เหลืออันนึง นี่ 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 น้องแมวใหญ่ๆ นี่ค่ะ นี่ อัดใส่นี่ แล้วก็มีอัดใส่นี่ บางทีอาจารย์อัดใส่นี่ นี่ อัดใส่โกรธแบบนี้ น้องแมวเต็ม น้องแมวแบ่งก็มีนะคะ น้องแมวแบ่งก็คือแบ่งออก แบ่งออกจากน้องแมวใหญ่ คันน้องแมวใหญ่ยังจ้ะ มันราคามันก็หลายบาทอยู่ แม่นบ่คุณพ่อคุณแม่ ก่อนอื่นนะจ๊ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานด้วยนะคะ คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องความฝันใจบุญสู่ฟัง มื้อคืนฝันว่าเพิ่นมาเขียนให้หกโตเลยค่ะแม่ บ่รู้ว่าจะเข้าอยู่บ่ ทางนั้นทางนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าหลังจากก่อนหวยออก 1 วันนะคะ เฮาสิมาสรุปว่า ตัวนี้ ตัวนี้สมควรจะออกบ่ สิเป็นตัวใดตัวใดเนาะค่ะ สำหรับเมื่อคืนนี้เป็นย่าพญานาคมาเขียนให้เลยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆ นะคะ ย่าพญานาคสีขาวที่เจ๊บุญเคยฝันเห็นนั่นล่ะ คุณพ่อคุณแม่ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ นะจ๊ะ ใครที่สนใจอยากจะได้น้องแมวเต็ม น้องแมวแบ่งก็โทรมาสอบถามได้ น้องแมวซอยเรื่องหยัง โชคลาภนะคะ ค้าขายเล่นการพนัน สำหรับเรื่องเฮาเล่นการพนันนี่ก็คือเลขนี่ คุณพ่อคุณแม่เอ้ย ทุกมื้อวันพระหาข้าวให้เพิ่นกิน ตั้งชื่อเพิ่นน้องนำโชค น้องพาเฮง น้องพารวย ตั้งไปแม่ เวลาสิออกจากบ้านก็ขอเพิ่น คืออาจารย์มีคาถาให้นี่แหละก็สวดตามที่อาจารย์ให้เนาะจ้ะ สำหรับน้องแมวใครที่อยากได้ แล้วก็มีนวดค้าขาย นวดผัวฝรั่งเนาะค่ะ มีนวดค้าขาย นวดผัวฝรั่ง แล้วก็ตะกรุดด้วยจ้ะเด้อ ตะกรุด ตะกรุดเก้ามงคล มีหลายอันหลายอย่าง อันนี้คือนวดค้าขาย อันนี้คือนวดผัวฝรั่ง นี่ สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จะเป็นแบบนี้ มื้อนี้คุณพ่อจาก อันนี้กำลังเดินทางมาเอาจากกุมภวาปี นี่อันนี้ตะกรุดเก้ามงคล ตะกรุดเก้ากษัตริย์ เกลือมงคลใกล้จะหมดแล้ว สิหมดแล้ว พ่ออยู่อำเภอเพ็ญก็สิแล่นมาเอาอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะ มาเอาฮอดเฮียนเลยแฮ่งดีแม่ อยู่อุดรนี่ยังนี่มาเอาฮอดเฮียนเลย เอาไปฮอดก่อน จังสิฮอดก่อนเลขออกก็ดี บางคนว่าใจบุญแม่บ่ซีเรียสดอก ได้ก้อนเลขออกหรือบ่ได้ก้อนเลขออกแม่ก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่างวดเมื่อกี้นี่แม่เอ้ยแม่บ่แม่ตั้งแต่ว่าแม่เอ้ยบูชาจังซี่แม่ก็ถือเลขน้ำโตเลยทั้งบนทั้งล่างแม่ว่าอาจังใดก็บ่อยแต่ว่าเอ้ยออกมาจังเสียก็ถือเลขว่าซั่นแล้วก็มีปลัดขิกเด้อปลัดขิกคุณพี่คนนี้นะคะคุณพี่คนนี้ที่อยู่หาดใหญ่เนาะเพิ่นว่าใจบุญเอ้ยตั้งบ่เชื่อก็ต้องเชื่อตั้งแต่บูชานางกวักกับปลัดขิกน้ำโตมาเนี่ยว่าซั่นน้ำของอาจารย์มาเนี่ย หลังจากลูกค้าที่บ่เคยมีนี่ไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆจนเต็มร้านว่าซั่นคุณพี่ว่าจนบ่ได้พักได้ผ่อนจนฮอดเที่ยงคืนมื้อคืนโทรมาหาเจบุญแล้วก็มื้อเช้าโทรมาจองบอกว่าเอาปลัดขิกอันเล็กเด้อให้พี่เด้อห้ามให้คนอื่นว่าซั่นแล้วก็เอาอันใหญ่ๆที่โตถือโซ่นี่จ้ะอันนี้คืออันเล็กนะคะอันเล็กคือจังอันนี้เพิ่นจะไปหมู่เพิ่นแต่ว่าอันนี้คุณพี่เพิ่นจะเอาอันนี้สำหรับค้าขายโชคลาภคือกันนะคะเขาหลงปลัดขิกเด้อมีคาถามีหยังให้พร้อมเนาะค่ะนี่อ่ะถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามว่าเหลือหยังแน่หยังแน่เด้อตอนนี้อุ้ยของจนสิบ่พอตรงเนาะจ้ะของหลายค่ะแต่อาจารย์กำลังปลุกเสกอีกอยู่กำลังอยู่ในพิธีอยู่ในละล้างเลขออกเนี่ยจักสิส่งทันหรือบ่ส่งทันเนาะแม่เนาะ ส่งมือละเป็น100 200ออเดอร์กับบ่พอส่งปูก็ได้สุดยอดอีหลีถามว่าบอกเลขถูกบอกก็บอก อาจารย์นะเราบ่ค่อยบอกเลขถูกหรอกแต่ว่าของแล้วเนี่ยดีอีหลีสำหรับค้าขายเรื่องโชคลาภเฮาเนี่ยตั้งแต่ใจบุญไปได้มานี่ก็ถือซื้อตัวได้ก็ถืออ่ะที่นี่ผู้ใดที่สนใจอยากจะบูชาก็จึงโทรมาสอบถามแต่ว่าจะมาบอกความฝันสู่ฟัง ถามว่าฝันที่หนูบอกว่าหนูฝันดีเนาะตั้งแต่คืนก่อนคือกันคืนก่อนหนูเสี่ยงเลข6254นะจ๊ะ6254แล้วก็63หนูก็ฝันว่าหนูน่ะได้ไปงานนี่อย่างนี้แหละแล้วก็พากันไปเกี่ยวเอาเขางามงามเหลืองเต็มธงอยู่คุณบอกอันนี้คือฝันแรกเนาะ เขางามอีหลีจ้ะ เหลืองเต็มธงเลยเนาะจ้ะฝันว่าเขาป้าดเหลืองเต็มธงอยู่คุณแม่ไปเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาจังได๋ก็เกี่ยวบ่เบิดเสด็จตื่นขึ้นมามาเว้าสู่บุญพารวยฟังก็เลยว่าเอ้าเป็นหยังคือฝันแบบนี้ว่าบ่แม่นเฮาสิบอกเลข FC ถูกบ่คืองวดเมื่อกี้บ่แต่ในความรู้สึกหนูน่ะก็คือมีความรู้สึกว่า คือจังแบบว่าซื้อเลขถูกแล้วเนี่ยตั้งแต่ปู่อัน101โทรมาบอกคือกันแม่หนูนี่ดีใจหุ่มๆตั้งแต่มือผุนจนนับปัจจุบันนี้คือจังแบบว่าโอ๊ยนานฮอดมือเลขออกเด้อยากให้ฮอดมือเลขออกไวๆได้อยากดับเงินจั่วๆอยากพาคุณพ่อคุณแม่เฮยกช่องรวยทั่วประเทศจังเสียแล้วก็ล่าสุดมื้อคืนนี่คุณพ่อคุณแม่ฝันว่าเจ้าของย่างไปอันคือจังสิแบบเบิ่งบั้งไฟพญานาคเพราะว่าปกติจะผมเคยสุก เคยบอกอันบุญพารวยอยู่แล้วเนาะว่า เดี๋ยวเรื่องประมาณอยู่เปิดพัดลมแห้ง เคยบอกบุญพารวยอยู่แล้วว่าอันพาไปเบิ่งอันบุญบั้งไฟพญานาคในที่จริงก็ไปตลอดละค่ะไปอำเภอรัตนวาปีพุ่นน่ะไปไกลๆเนาะมันจังเห็นก็เลยบอกบุญพารวยพาไปเบิ่งแน่เพิ่งแลไปขึ้นรถสิพาไปว่าซั่น คุณแม่เอ้ยพ่อแต่อันขึ้นรถไปเนาะค่ะแล้วก็ย่างลงไปทากับพากันปูสาดบัดที่เนี่ย ปูสาดแล้วปุ๊บ มี หนูเห็นเป็นพญานาคเลยนะคือพญานาคเนี่ยโผล่ขึ้นมาจังซี่เลยแต่ว่าโตน่ะเป็นนาคสีขาวแต่หัวเนี่ยเป็นคือ คุณแม่เห็นหนังคือจังใส่อิ๋วใส่หยังบ่เป็นหัวขาวๆจังซั่นล่ะแต่ว่าเป็นหน้าผู้หญิงผู้งามงามแม่ผู้งามคักผู้งามแน่ หนูก็เลยว่าบุญพารวยจะเห็นบ่นี่พญานาคเขาสิมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคพญานาคยังผุดขึ้นมาแบบนี้ว่าซั่นพอนี้พ่อผุดขึ้นมา กายได้ไปแม่ย่างขึ้นมาใส่สุดขาวเป็นแม่ยิ่งห่มขาว หนูก็เลยว่าเอาแม่ชีบ่แม่นแม่ชีว่าซั่นเพิ่นว่า อันที่แรกหนูเพิ่นแปลงขึ้นมาแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่อย่าสับสนเด้อเพิ่นแปลงขึ้นมาหนูก็เลยว่าแม่ชีแม่ชีจะไปไสน้อจ้าว่าซั่นหนูอันแม่ชีเห็นพญานาคคือหนูบ่โตที่เพิ่นมุดขึ้นจากน้ำมาเมื่อกี้นี่เพิ่นเลยว่าแม่บ่แม่นแม่ชีแล้วก็บ่เห็นว่าซั่นไปเอากระดาษมาไปแม่จะเขียนบอกทางว่าเพิ่นย่างไปทางไหนว่าซั่นเอ้าลูกก็บ่ได้มีกระดาษแล้วเพราะว่าหนูว่าเบิ่งบั้งไฟพญานาคหนูก็สินับเอาสินับลูกว่าปีนี้เพิ่นขึ้นจักลูกจักลูกหนูก็จะไปซื้อเอาเลขหนูเคยจำได้ว่านั้นมันหนูไปเห็น15ลูกมันก็ออก1551อีหลีหนูก็เลยบอกกับแม่ชีวาจั่งสิไปเอามากระดาษหั่นน่ะเพิ่นว่า เดี๋ยวแม่สิเขียนบอกทางว่าพญานาคตนนี้ไปทางไหนว่าซั่น หนูก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปหากระดาษก่อนก็เลยย่างไปย่างไปก็เลยไปพ้อกระดาษนั่นน่ะไปซื้ออยู่ร้านกระดาษแล้วปัดบังเอิญในนั้นเพิ่นมีร้านขายของแต่ว่าหม่องบั้งไฟพญานาคเขาก็มีร้านขายของอีหลีได้แม่เป็นร้านของชำพร้อมเนาะอยู่ทางหยังนี่ล่ะอยู่รัตนวาปีเนาะจ้ะไปหลังวันหวยไปหลังวันออกพรรษา1วันเนี่ยหนูจะไปบ่ไปมื้อออกพรรษาเลยเด้ไปมื้อออกพรรษาจริงๆนะบ่เห็นซ้ำก็เลยต้องไปหลังออกพรรษา1วันขึ้นตั้งแต่6 โมงเย็นคุณแม่จนฮอด3 ทุ่มคันไกลนี่ไปคือบ่ขึ้นอีกเนาะจ้ะบ่ขึ้นให้เฮาเห็นเลยอ่ะที่นี่เพิ่นก็เดกระดาษแบบนี้เนาะ อันนี้ใจบุญฝันเนาะหนูสิเขียนให้เบิ่งเลยก็แล้วกันเนาะเป็นยังบุญยังคุณแน่เด้อให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้ถือจังใดทั้งนั้นก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายนำเด้อแม่อย่าเพิ่งไปซื้อเด้อเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งก่อน อันนี้คือตามใจบุญฝันซื่อๆดอก เดี๋ยวสิมาสรุปโค้งสุดท้ายอยู่ว่าหนูอัดตัวใดงวดนี้หนูสิเอาคักๆเลย เอาให้หนักๆเอาให้ ได้ พาคุณพ่อคุณแม่ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานใหญ่ๆหม่องใดวัดหม่องใดที่เพิ่นอยากเฮ็ดพุ่นน่ะเนาะแม่เนาะ เนี่ยเพิ่นก็เขียนให้ใจบุญจังซี่เนาะเพิ่นก็เขียนมาจังซี่ล่ะ มันคือสิเป็นเลขตัวนี้ซั่นเด้ เนี่ยมันก็สิเป็นเลขสลับกันไปสลับกันมาอยู่จังซี่เขียนให้6ตัวพุ่นแล้วก็มาจังซี่แม่ สร้างไปพญานาคจังไดจังสิเป็นจังสี่บาดนี้ มื้อแลงนี่แหล้วจะเสี่ยงให้เบิ่งนี่โอ้ยนั่งเพิ่นก็เขียนเป็นคือจังภาษาหยิกภาษา อันนั้นง้อของเพิ่นไปแล้วเนาะอ้าวเป็นยังคือเป็นจังซี่เนาะเดี๋ยวเด้อแม่เด้อ ยับมานี่กัน เป็นภาษาหยิกๆง้อๆไปแม่จ้ะ เนาะ เอาโอเค เตรียมแคปเด้อแม่เด้อเตรียมแคปหน้าจอนะจ๊ะ เพิ่นเขียนให้แบบนี้ก็ลองเบิ่งก่อนเอาไปเสี่ยงฝันหนูฝันดีบ่แต่ว่าหนูฝันเห็นพญานาคยามใดนี่คุณพ่อคุณแม่เอ๋ยอยากบอกอยู่นี่เพิ่นก็เขียนให้หนูสิล่ะเพิ่นก็เลยยกขึ้นนี่ล่ะทางยาทางพญานาคตนนี่ไปทางนี่ล่ะลูกว่าซั่น เขียนให้แบบนี้เลย6ตัวเลยแม่363 263ในส่วนเนี่ยแบบนี้บ่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างบ่บ่ได้บอกเพิ่นก็เขียนให้แบบนี้เนาะ54แล้วก็41คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งดูค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเป็นเลขคือจังเพิ่นยักมานี่ล่ะเพิ่นเลยว่าลูกเห็นตัวใดโอ้ยสิเห็นตัวใด แม่จี้เขียนงามปานนี้หนูก็เลยวางสิเอ้าบัดที่นี่พ่อจะเขียนให้เฮาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวจี้จะไปจำศีลก่อนเด้อเพราะว่ามื้อที่ฮอดมื้อออกพรรษาแล้วจี้ก็จะได้ไปโปรดสัตว์อิหยังเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะเดี๋ยวจี้จะไปจำศีลก่อนพอแต่ว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ชีแล้วหนูขอถวายน้ำก่อนหันไปบ่เห็นเลยค่ะแม่หนูก็เลยคิดว่าอาจโอ๊ยขนคิงลูกพุ่นน่ะหนูก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นญาพญานาคมาบอกเลขเฮาเนาะค่ะอ่ะให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางนั้นทางนี้เฮาก็บ่รู้หรอกว่าสิออกหรือบ่ออกทางนั้นก็เอาลองไปเสี่ยงเบิ่งหนูก็ยังบ่สรุปเด้อค่ะว่าหนูมักตัวใดหรือหนูชอบตัวใดก็คือก่อนหวยออก1วันจ้าหนูจะมาสรุปให้นะคะแคปจอไว้เลยถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้หนูนะมันหนูกติซื้ออีดอกตัวละ 2,000 ไปก่อนคันหนูมั่นใจดิหนูสิอัดไปเลยค่ะตัวละ 5,000 แต่วันนี้3ตัวเนี้ยจะตัดไปตัดมาจะเอาตัวละ 2,000 คูณ 2,000 ไปก่อนนะคะเอาคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้คุณพ่อคุณแม่คะขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆผู้ใดที่สนใจอยากจะบูชาอย่างก็ add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามใจบุญได้นะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ